สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง
พศ Channel
สวัสดีค่ะ คุณครูพายุนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล 2 ห้อง EP ค่ะ
สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิวนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาล2/2ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ 35 ชื่อหน่วยว่า วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ
ในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะคุณยุเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องแสง เรื่องเสียง แล้วเรื่องอะไรอีกคะครูกุ้ง
เรื่องของแม่เหล็ก แล้วก็เรื่องของแว่นขยายค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ ในวิทยาศาสตร์นะคะก็จะมีเรื่องของแสงนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าแสงนะคะ ก็มีด้วยกัน2ประเภทก็คือ แสงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และแสงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้น เรามาเรียนรู้เรื่องแสงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติกันก่อนนะคะ ก็ได้แก่แสงที่เกิดจากพระอาทิตย์ แสงที่เกิดจากพระจันทร์ หรือแสงที่เกิดจากดวงดาวค่ะ ส่วนแสงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็ได้แก่แสงที่เกิดจากการจุดพลุค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าเวลาที่เขาจุดพลุก็จะเกิดแสงขึ้นมานะคะ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกก็คือแสงที่เกิดจากไฟฉายค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เวลาเราส่องไฟไป ก็จะเกิดแสงขึ้นนะคะ แล้วก็แสงที่เกิดขึ้นจาก รถยนต์ก็เป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
มาเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กับครูยุนะคะ ครูยุก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเสียงค่ะ เสียงมี2ประเภทด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่ เสียงน้ำตก ฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าร้องนะคะ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นั่นก็คือเสียงพลุ เสียงปืน และเสียงที่เกิดจากลำโพงนั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะสำหรับครูยุนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กค่ะเด็กๆ แม่เหล็กนะคะ ก็จะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะคะ หรือสัญลักษณ์นะคะก็คือตัว N และตัว S ค่ะเด็กๆ ถ้าหากว่าเรานำแม่เหล็กนะคะ ที่มีขั้วบวกและขั้วลบนะคะ หันเข้าหากันนะคะ ก็จะเกิดการดูดกันแบบนี้ค่ะเด็กๆ แต่ถ้าหากว่าเรานำขั้วเดียวกัน ก็คือขั้วลบและขั้วลบนะคะ มาหันใส่กันนะคะ ก็จะเกิดแรงผลักออกไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือการสาธิตการดูดและการผลักของแม่เหล็กนะคะ เด็กๆ ถ้าหากว่าเรานำขั้วที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีขั้วบวกและขั้วลบนะคะ หรือว่าขั้ว N และขั้ว S นะคะ เราเอาขั้วที่ต่างกันนะคะ ผลักเข้าหากันนะคะ แม่เหล็กนะคะจะทำการดูดแบบนี้ค่ะเด็กๆ แต่ถ้าหากเด็กๆนำขั้วที่มีขั้วเดียวกันนะคะ อย่างเช่นขั้ว N และขั้ว N นะคะผลักเข้าหากันแบบนี้นะคะ แม่เหล็กอีกด้านหนึ่งนะคะ จะส่งแรงผลักออกไปแบบนี้ค่ะเด็กๆ จะไม่มีการดูดนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหากเด็กๆสงสัยนะคะ กลับไปทำดูที่บ้านได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูมิ้วกับคุณครูยุนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับแว่นขยายค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูนำมาให้เด็กๆรู้จักด้วยกัน2ประเภทนะคะ อย่างที่1ก็คือแว่นขยายค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆ จะไว้สำหรับส่องสิ่งของนะคะ ที่มีขนาดเล็กนะคะ แล้วซูมให้เป็นขนาดใหญ่ได้ค่ะเด็กๆ และอีกประเภทหนึ่งคืออะไรคะครูยุ
ก็คือกล้องส่องแมลงนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่ากล้องมีวิธีการส่องดูแมลงยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตกันได้เลยค่ะ สิ่งนี้ก็คือกล้องส่องแมลงนั่นเองนะคะ เด็กๆเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เด็กๆมองไกลๆเด็กๆมองเห็นไหมคะ เด็กๆจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำตาของเด็กๆข้างหนึ่งนะคะ มาส่องที่กล้องนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเห็น ว่ามันคือแมงมุมนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะเห็นส่วนขา ส่วนลำตัว แล้วก็ส่วนขนของแมงมุมชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้ในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์กันไปแล้วนะคะ ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องแสง เรื่องเสียง เรื่องกล้องส่องแมลงและแว่นขยายไปกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูทั้ง3ท่านนะคะ มีวิทยาศาสตร์ทดลองสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ ชื่อการทดลองว่าเทียนดูดน้ำค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันก่อนนะคะ อุปกรณ์อันแรกเลยนะคะก็คือที่จุดไฟค่ะ จะเป็นไฟแช็กหรือไม้ขีดก็ได้นะคะ อย่างที่สองจะเป็นเทียนค่ะเด็กๆ จะเป็นเทียนแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูมิ้วใช้เทียนสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ มีอยู่ติดบ้านของทุกๆคนนะคะ ต่อไปก็คือจานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสีจะเป็นสีโปสเตอร์ หรือสีผสมอาหารหรือใด ๆ ก็ได้นะคะ ที่ทำให้เกิดสีแล้วเป็นน้ำนะคะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทดลองกันนะคะ คุณครูมิ้วนะคะ จะจุดไฟไปที่เทียนนะคะนำเทียนตั้งที่จานแบบนี้นะคะเด็กๆ และเอาน้ำสีใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้การทดลองของเราเห็นชัดขึ้นนะคะ จุดไฟไปที่เทียนค่ะเด็กๆ เด็กๆ จุดเทียนขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครองนะคะ คอยทำให้นะคะ เด็กๆห้ามทำเองเด็ดขาดเลยนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูมิ้วนะคะ มีแก้วนะคะ1ใบ เป็นแก้วที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นแก้วธรรมดาตามบ้านเราเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้วจะลองนำแก้วนะคะ ไปครอบที่เทียนนะคะ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 ครูมิ้วจะวางแก้วไปที่เทียนแล้วนะคะ 1 2 3อ้าวเทียนดับไปแล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะสังเกตนะคะว่าน้ำกำลังผุดขึ้นมาเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้เทียนดับไปแล้วนะคะ และน้ำเด็กๆสังเกตปริมาณน้ำนะคะ เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้เลย ทำไมน้ำถึงอยู่ในแก้วได้นะ เดี๋ยวคุณครูมิ้วนะคะ จะให้เด็กๆทุกคนกลับไปทดลองนะคะ และถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่ารูปถ่ายส่งมาให้ที่ไลน์ห้องของคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ และให้เด็กๆคอยสังเกตนะคะว่าหลังจากที่เทียนดับแล้ว น้ำของเราเพิ่มเข้ามาในแก้วหรือเปล่า เด็กๆอย่าลืมไปทำกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองของเราน่าสนใจไหมคะ การทดลองของเรามีชื่อว่าอะไรคะครูกุ้ง
เทียนดูดน้ำค่ะ
ค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทดลองนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่ารูปถ่ายนะคะ ส่งไปที่ไลน์กลุ่มของห้องของแต่ละห้องด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้ง3ท่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย